ไม่ใช่เป็นการติดตามปะ ใช่ไหมเรามาถ่ายรูปอยู่คุณนี่คุณปิงมาเอาเอากล้องมาถ่ายไม่ใช่มาติดตามข่าวสิแต่เรากำลังเก็บข้อมูลอยู่หรือเปล่าถ้าจะเป็นขั้นตอนถ้าเรียกขั้นตอนเก็บข้อมูลยอมรับไหม ยอมรับได้ไหมฮะน้องๆยอมรับได้ใช่ไหมฮะ เบอร์หนึ่งไปละ น้องนาน้องไม่เสียใจนะ ค่ะพอดีว่าข้อของน้องอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งครูเลยอธิบายน้องนาก็อาจจะแบบเออน้ำตาเล็ดนิดนึง ข้อต่อไปที่จะถูกตัดออก คือข้อสาม <laughs> ที่เธอเลือกไว้สองข้อเลยล่ะนะฮะที่เธอลังเลระหว่างหนึ่งกับสามยังไงก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดีอะ <laughs> แซวเล่นวิเคราะห์พื้นที่ป่าน้องว่าไหมตอนวิเคราะห์มันไม่ใช่ตอนติดตามแต่เป็นการเอาเนี่ยมาวิเคราะห์อีกทีป่ะ ถูกป่ะครูตามละครสมมติคุณอูละครนี่สนุกมากเลยอ่ะเนาะมันมันไม่ได้หลังใจอย่างเงี้ยเราดูเขาแล้วเราโอ้เราตามละครแต่ครูไม่เกี่ยวกับวิเคราะห์วิเคราะห์มันคือเอามาพูดอีกทีไม่ใช่หรอ ใช่ป่ะ เบอร์สามเราก็ตัดออกเหลือสองกับสี่ค่ะ สองกับสี่ไม่ต้องเกรงค่ะน้อง ใครที่มาถึงสองกับสี่แล้วสุดยอด เอ่อน้องนาจ๋าน้องนาคะครูรบกวนน้องนาส่งไมค์มาทางด้านนี้ได้ไหมฮะครูอยากให้นิดนึงนะคะน้องนาค่ะ thank you นะคะขอบคุณมากอ่ะน้องเชิญค่ะ สองกับสี่ยังจะเลือกข้อสองอยู่ไหม
ครับแล้วข้อสองครับ
ยังจะเลือกข้อสองค่ะ อ่ะมาเลยนะฮะหนึ่งคนแถวนั้นใครก็ได้น้องลุกขึ้นมาเลยค่ะ คนไหนได้ไมค์แล้วลุกขึ้นมานิดนึงแนะนำตัวชื่อ เอาชื่อเล่นแล้วกันง่ายๆแล้วกันนะฮะจะได้กันเองกันหน่อยค่ะเชิญค่ะน้อง สวัสดีสักนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะฮะเชิญค่ะ ไม่ไม่ดังไหมคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยาวิชนนานนท์มาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศค่ะ
ชื่อเล่นว่าค่ะ
ชื่อฟิวค่ะ
ปิว
ฟิวค่ะ
ปิว อ๋อฟิลฟิลนึกว่าปิวได้นะโอเค <laughs> น้องฟิล น้องฟิลลุกขึ้นมาน้องฟิลเลือกข้อไหนเอ่ย
ข้อสี่ค่ะ
ทำไมไม่เลือกสองคะ
มัน จากแผ่นพับค่ะ ศึกษาจากแผ่นพับอะค่ะ
เบอร์สองแผ่นพับแล้วยังไง แล้วเบอร์สี่อ่ะน้องน้องเอ่อน้องฟิล แล้วเบอร์สี่ทำไมถึงเลือกอ่ะ
ค่ะ ก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการศึกษาค่ะ
แล้วมัน ไม่ น้องฟิลหาครูต้องการเหตุผลในการฟันธงอะฮะน้อง ฟันกันแบบว่าฟันขาดเลยอะนะฮะอ่าต้องให้อ่านแล้วขาดเลยว่าทำไมต้องเป็นข้อนี้ เปลี่ยนใจไหมเมื่อกี้เธอหนึ่งกับสองตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนอะนะฮะเพราะมันผิดทั้งคู่
ผิดไปแล้ว
เปลี่ยนเป็นข้อ ให้ปรึกษากันด้วย อย่ามองตากันสิปรึกษากันธรรมดาเออเรื่องข้อไหน
ต้องมองหน้าผู้พูดครับข้อสอง
เอาข้อสองตกลงคิดตรงกันเออนะฮะโอเค
ข้อสอง
น้องฟิล น้องฟิลเอาสี่แน่นอนป่ะคะ เหตุผลตรงมันอยู่ตรงแผ่นพับกับตรงอินเทอร์เน็ตเหรอคะ ใช่ไหมครูจะบอกว่าจริงๆนะคนที่ตอบเนี่ยเด็กหลายคนนะครูว่ารู้นะแต่อธิบายไม่เป็น เนี่ยเด็กบางคนยังเป็นอยู่เรายังเด็กเรายังเด็กไงอธิบายไม่ละเอียดนะฮะ ขออนุญาต ไปกาคำตอบเดี๋ยวกรี๊ดเลยนะคนที่ถูกขออนุญาตกรี๊ดเพราะข้อนี้ยากมาก คำตอบที่ถูกคือตัวเลือกข้อ นั่นแหละค่ะตามเสียงข้อสี่ค่ะ น้องฟิวทำไมเก่งจังเลย ปรบมือให้น้องฟิวหน่อยค่ะ ฟิลฟิล ฟิลฟิล โต้ตอบครูนิดนึง ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะ
ฟิล จริงๆอ่ะ key มันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ครูอยากให้น้องฟิลพูดให้เพื่อนฟังด้วยครูจะได้แบบเออถ่ายทอดให้แบบท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมหลายคนอ่ะชอบว่าวัยรุ่นเหลือเกินวัยรุ่นไม่สนจงใจไม่สนไม่สนใจวิเคราะห์ไม่เป็นวิเคราะห์ไม่เป็นจะเลือกข้อสี่ได้ยังไงเห็นไหมล่ะ ฟิลคะทำไมไอ้เบอร์สองอ่านข้อข้อข้อความสึนามิอ่ะจากแผ่นพับเขาก็ติดตามข่าวสารสิ่งแวดล้อมไม่ใช่หรอ ทำไมไปเลือกสี่ว่าใช้อินเทอร์เน็ตล่ะ
ข้อสองมันเป็นข้อความอะค่ะอาจารย์ แล้วก็ข้อ ข้อสี่ใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตสามารถอัปเดตข้อมูลได้ตลอดค่ะ
ดีมากอันอันหนึ่งเลยคือหนึ่งอันที่น้องเขาตอบดีนะคือถ้าเป็นแผ่นพับมันจะไม่ได้อัปเดตเลยถูกปะอันไหนก็ได้อัปเดตใช่ไหมฮะคือปรับข้อมูลให้ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแหมบางคนแบบไม่ได้ต้องพูดให้มันแบบเป็นอะไรมันกิจลักษณะแต่ว่าคนอื่นเขาจะไม่เข้าใจนะครูว่าอัปเดตเข้าใจกันง่ายกว่าหรือเปล่าอัปเดตถูกไหมฮะคือถ้าเป็นแผ่นพับเนี่ยมันจะไม่อัปเดตแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องฟิลว่าไหมว่าแผ่นพับส่วนมากคนจะไม่ไปหยิบเขาจะมาแจกหน้าโรงเรียนถูกไหมฮะ เหมือนไอ้บางที่ที่มันไปนั่งอะไรเนี่ยโฆษณาสินค้าหรือโฆษณาสถานที่ต่างๆไปแจกหน้าโรงเรียนแล้วกูถามว่าเวลาแจกเนี่ยคนอ่านเหรอ ถูกไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยเบอร์เบอร์สองนี่นะฮะคือเนี่ยข้อมูลวิ่งมาหาเราไม่ใช่เราวิ่งไปหาข้อมูลถูกหรือเปล่า แต่อินเทอร์เน็ตมันวิ่งมาหาเราไม่ได้เราต้องเป็นคนไปเปิดหรือเปล่าเธอถูกหรือเปล่าการติดตามถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยครูคิดว่าเบอร์สี่เป็นกลุ่มที่เราวิ่งไปหาข้อมูลแต่เบอร์สองนี่เหมือนข้อมูลวิ่งมาหาเราหรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่น้องอธิบายเนี่ยดีมากคือเบอร์สองเนี่ยมันไม่ได้อัปเดตอะไรแต่เบอร์สี่อินเทอร์เน็ตมันต้องมีการอัปเดตอยู่อยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วอะค่ะคำตอบคือข้อสี่ค่ะดีมาก แล้วถ้าจะเห็นชัดเปรียบเทียบนะน้องห้องนี้นะฮะใครเป็นสาวกเกาหลี สาวกเคป๊อป สาวกอะไรพวกนี้นะนี่จะคงนี่จะคุณนะหนูไหมฮะแล้วถ้าเราถ้าเราสนใจเขาจริงๆเวลาเราติดตามข่าวสารเราต้องให้เขามาแผ่นพับมานั่งแจกหน้าโรงเรียนเหรอเราก็เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็พิมพ์นิชคุณเข้า Google เราก็เห็นหมดเลยจริงไหมฮะใช่ไหมฮะเบอร์สี่นี่ชัดเจนนะ เคลียร์มาแล้วยอมรับไปยัง
ครับ
เออเห็นนะเออจะได้รู้เรื่องว่ามันเป็นแบบนี้ดีมากยี่สิบแปดค่ะนี่ ศาสนาไหนสอนว่าถ้าตบแก้มขวานะฮะจงเอียงแก้มซ้ายเนี่ยให้เขาตบค่ะ ศาสนาไหนสอนแบบนี้
คริสครับ
คะ
คริส
เชื่อไหมว่าไม่ต้องถามใครเลยเนี่ยทั้งห้องส่งทั้งนี้เนี่ยพร้อมใจกันตอบเลยนะฮะเก่งมากเก่งมากๆด้วย นะฮะว่าอะไรนะเก่งมากแต่หัวใจผมเก่งมากๆถูกไหมฮะคำตอบก็คือศาสนาคริสต์ค่ะเบอร์สามค่ะถูกต้องไหมโอเค นี่มีความรู้นิดหนึ่ง ทำไมตบแก้มขวาล่ะไม่ตบแก้มซ้ายอะ บอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
ใช้มือซ้ายตบ
ใช่ ใช้มือซ้าย
ใช้หลังมือตบใช้หลังมือตบ
แสดงว่าโกรธมากไงเพราะปกติเราตบนะนี่นะฮะสอนนี่ไม่ได้สอนไอ้แต่อย่างนี้นะฮะตบปึ๊บมันต้องไปแก้มซ้ายนี่ตบแก้มขวานี่คือใช้หลังมือนะ แสดงว่าโกรธมาก เวลาคนเขาโกรธมากเนี่ยนะฮะแต่แต่แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าอธิบายนี่เป็นการแบบว่ามันจะเป็นการหมั่นไส้มาเขาตบเสร็จเอาอีกข้างไหมอีกข้างไหมมันก็เป็นการยั่วยวนไหมฮะแต่อันนี้แบบว่าเขาโกรธหนักมากค่ะก็ให้แบบว่าเอียงเนี่ยแก้มซ้ายเขาตบก็คือหมายถึงว่าสรุปง่ายๆคือว่าให้เอาความดีเนี่ยชนะ เข้าใจใช่ไหมฮะ เบอร์สามนะฮะดีมากมายี่สิบเก้าค่ะขออนุญาตเบอร์ยี่สิบเก้านะฮะ ศาสนาใดที่ชื่อเรียกศาสนาแปลว่าสันติเออนะฮะหนูนาลุกขึ้นมาดีไหมฮะลุกนิดนึงหนูนาบอกเพื่อนท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะทางบ้านด้วยแล้วก็เพื่อนๆในห้องส่งด้วยเพราะว่าบางคนยังไม่รู้จักหนูนาเลยหนูนาอยู่ชั้นอะไรฮะ
อยู่ชั้นม สี่ ค่ะ
มสี่ค่ะมสี่เนาะหนูนาลุกขึ้นมาหน่อยดีไหมคะจะได้โดดเด่นออกมาจากเพื่อนเพราะว่านั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยดูไม่รู้ว่าไผเป็นไผเลยนะฮะ ฮะหนูนาไหนบอกคุณหน่อยดีว่าศาสนาอะไรแปลแปลว่าสันติ
ศาสนาอิสลามไหมคะ
ดีมากโรงเรียนน้องชื่ออะไรฮะ
โรงเรียนสันติวิทยาค่ะ
ใช่สันติก็แปลว่าอะไรนั่นเอง
อ่า อิสลาม
<laughs> น้องนาไม่งงใช่ปะอิสลามแปลว่าสันติแล้วถามว่าสันติแปลว่าอะไร
ค่ะ อิสลามค่ะ
ใช่ค่ะอิสลามค่ะเห็นนะแล้วครูปิงเนี่ยข้อนี้นะน้องนารู้ว่าครูปิงตอบได้ไม่ใช่ว่าเป็นครูนะไม่ใช่ว่าเนื้อหาในหนังสือนะครูปิงไปสอนฮะออกไปรถโชว์แล้วโรงเรียนเขาเชิญมาเคยไปสอนที่โรงเรียนอิสลามสันติชนเคยได้ยินชื่อไหมฮะ
อ๋อเคยค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยจำได้อิสลามเป็นคนที่รักสงบรักสันติเป็นศาสนาที่ดีฮะฮะเออเออหนูนาหนูนาช่วยอีกหน่อยได้ไหมฮะ คิดว่าช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่าได้หนูนาไหนบอกคุณหน่อยสิอิสลามแปลว่าสันติใช่ไหม
ค่ะ
และคนที่นับถืออิสลามเขาเรียกว่าอะไรฮะ <laughs> เพื่อนๆขำกันใหญ่เลยอิสลามแปลว่าสันติแล้วคนที่นับถืออิสลามเขาเรียกกันว่า
มุสลิมค่ะ
อะอะ มุสลิมแล้วมุสลิมแปลว่า
อิ
<laughs> ช่วยกันหนูนา
ค่ะ
บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะมุสลิมแปลว่าเขาออกนะข้อสอบเธอฮะ
มุสลิมแปลว่าอิสลามค่ะ มุสลิมแปลว่าอิสลามค่ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงง สันติคืออิสลามอิสลามว่าสันติอิสลามแปลว่ามุสลิม หนูนาเร็วๆอย่าแพ้เขาเร็วๆสู้ๆครูให้กำลังใจค่ะ
ค่ะมุสลิมก็คือคนที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ค่ะ อ๋อทั้งหมดคือเท่านี้นะฮะคือจริงๆไม่ไม่ไม่หนูหนูหนูนาครูปิงเคยฟังมาว่าคำว่ามุสลิมอุยตายฉันนั่งที่เธอไปตรงนี้ทั้งเธอมุสไม่พอดีเดี๋ยวกลัวไอ้นี่บังหน้าฮะมองแล้วน่าเกลียดนะฮะจมูกปากหายเหลือแต่ตากับไอ้นี่นะฮะแท่นค่ะเลยดูเป็นตัวประหลาดเลยต้องอย่างนี้ไม่เขาบอกงี้หนูนาเขาบอกว่ามุสลิมแปลว่าผู้นอบน้อมต่อพระเจ้าหรือเปล่า
ค่ะ
ตกลงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตกลงก็ใช่ด้วยฮะเป็นอย่างนั้นฮะใช่ฮะโอเค หนูนาเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรหนูนาบอกครูปิงเร็วๆข้อ
ข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่ค่ะอิสลามค่ะดีมากศาสนานี่แปลว่าสันตินะอ่ะอุยตายแล้วเวลาก็ใกล้หมดแล้วล่ะเราก็ต้องเลือกข้อเนี่ยนะคะน้องๆเลือกข้อที่โจทย์ยาวแต่อธิบายง่ายๆนะต่อจากสาระศาสนาเรากลับมาสาระเศรษฐศาสตร์นะ ข้อสิบสี่ค่ะน้องๆเอ่อรบกวนต้องเปิดหน้านิดนึงอ่ะนะฮะเบอร์สิบสี่ถ้าสหรัฐอเมริกามีปัญหาขัดแย้งกับประเทศไทยค่ะคือพูดง่ายอเมริกาคุณพูดง่ายได้ไหมฮะผู้สหรัฐมันดูแล้วแบบโอ้ประเทศอะไรอเมริกาแล้วกันอเมริกาเนี่ยทะเลาะกับเมืองไทยโดยกล่าวหาว่าเมืองไทยเราเนี่ยทุ่มตลาดสิ่งทอทุ่มตลาดแปลว่าอะไรทุ่มตลาดคือเอาของไปขายถูกๆตอนแรกและพอว่าของเราติดตลาดก็ไปขึ้นราคาตอนหลังนะฮะเขากล่าวหาว่าเราไปทุ่มตลาดอะสิ่งทอสิ่งทอคือพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกผ้าในประเทศเขาอะคือเราไปทุ่มประเทศเขาเขาก็เลยจะขอเก็บภาษีขาเข้าสิ่งทอจากประเทศไทยในอัตราที่สูงกว่าสิ่งทอจากประเทศอื่นแม้โจทย์อ่านแล้วเข้าใจยากจังเลยสรุปง่ายๆเขากล่าวหาเราเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นและ บทสรุปของการกล่าวหาเธอทำแบบนี้ฉันขอเก็บภาษีประเทศเธอนะเธอเธอเอาเสื้อผ้ามาขายประเทศเข้ามาในอเมริกาประเทศอื่นเขาเสียสิบอเมริกาประเทศไทยต้องเสียห้าสิบประมาณเนี้ยอย่างเนี้ยประเทศไทยเนี่ยจะต้องเสนอให้องค์กรใดแก้ปัญหาความขัดแย้งว่าอ้าวทำไมต้องมาทำไมต้องมาเก็บภาษีเราขาเข้าเราแพงอ่ะ เราจะเสนอไปที่หน่วยงานไหนค่ะมี ดับเบิลยู ที โอ มี เอเปก มี นาฟตา มีเบอร์สี่อ่านออกไหมฮะอังถัดใช่แล้วค่ะอังถัดน้องจะเลือกอะไรว่ามา ดับเบิลยู ที โอ เอเปก นาฟตา หรือว่าอังถัดค่ะเชิญค่ะคำตอบ เวลาเหลือน้อยค่ะ
ดับเบิลยู ที โอ ครับ
ดับเบิลยู ที โอ ค่ะน้องค่ะ
ครับ ดับเบิลยู ที โอ ครับ
ดับเบิลยู ที โอ น้องยะ น้องยะเป็นน้องๆจากปัตตานีอีกคนนะฮะไมโครโฟนอยู่กับยะไหมคะ น้องยะ อยู่นะฮะน้องยะเลือกข้อไหนจ๊ะ ไม่อยู่ไหมคะอยู่ไหมไม่อ่ะ ยังไม่อยู่อ่ะแป๊บหนึ่งโอ้ก็กดการติดขัดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาไปตัดต่อ
เลือกข้อหนึ่งเหมือนกันค่ะ
น้องยะนั่งไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราตัดต่อเขาก็จะไม่รู้ว่านยะชื่ออะไรเดี๋ยวครูเริ่มใหม่อย่างนี้ครูไปถามนี้นะฮะว่าน้องๆคนหนึ่งแล้วกันนะน้องน้องยะเพิ่งนะ อ่ะคราวนี้นะฮะเราก็คงต้องไปถามน้องที่ปัตตานีดีไหมให้น้องมีส่วนร่วมนะคะน้องคะรู้สึกไมโครโฟนจะส่งไปที่น้องผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใช่ไหมฮะตรงนั้นน่ะนะ อันแนะนำตัวนิดนึงค่ะลุกขึ้นมาเลยปรบมือต้อนรับนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาเซียมาริออนนะคะ มาจาก
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อเล่นก่อนค่ะ
ค่ะ ชื่อยะค่ะ
ชื่อยะจากโรงเรียน
โรงเรียนมูลนิธิสันติวิทยาค่ะ
ค่ะโอเคน้องยะพร้อมจะเลือกข้อนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เลือกข้อ
ข้อหนึ่งค่ะ
เลือกข้อหนึ่งซึ่งทำให้สามคนนี้เลือกตรงกันและเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะจ๊ะข้อหนึ่งค่ะเก่งมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าการค้านะฮะว่าทำไมมาเก็บภาษีขาเข้าเราแพงแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยองค์กรที่ดูแลเรื่องการค้าข้อตกลงการค้าให้การค้าทั้งโลกเป็นเสรีคุณไม่มีสิทธิ์มาต่อต้านสินค้าจากประเทศเรา ก็คือ ดับเบิลยู ที โอ น้องขา บอกท่านผู้ชมว่าเด็กไทยเดี๋ยวนี้เยาวชนไทยก็มีความรู้สังคมไม่แพ้ผู้ใหญ่เหมือนกัน ดับเบิลยู ที โอ มีชื่ออาจจะมีชื่อเต็มๆย่อมาจากชื่อเต็มๆว่า World Trade Organization นะฮะ World Trade ก็แปลว่าองค์เนี่ยองค์การ Organization คือองค์การ T ก็คือ Trade แปลว่าการค้า W คือ World ใช่ไหมฮะก็แปลว่าองค์การการค้าโลกหมายเลขหนึ่งค่ะดีมากส่วนเบอร์สอง เอเปก นั่นเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเอเชียแปซิฟิกไม่เกี่ยวข้องนะคะและเบอร์สามนัฟต้าเป็นเขตการค้าเสรีนะคะทางอเมริกาเหนือ เอ็น เอ นี่มาจาก North America ไม่เกี่ยวข้องและเบอร์สี่อังถัดนี่เป็นเป็นเรื่องการตกลงระหว่างกลุ่มประเทศกำลังพัฒนากับประเทศพัฒนาแล้วนะคะเนื่องจากเวลาเนี่ยมันเข้ามากระชั้นเลยอธิบายไม่ได้ละเอียดเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสครูปิงจะกลับมาอธิบายให้น้องๆฟังอีกครั้งวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะกับน้องๆจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดปัตตานีทุกคนวันนี้ลาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ